สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นรายการภูมิปัญญาชาวบ้าน ของการของตำบลหนองบ่อนะคะ เป็นภูมิปัญญาการย้อมเสื้อดำไหมด้วยมะเกลือนะคะ
ด้วยมะเกลือ
ค่ะดิฉันนางสาวพิสมัยจันทบ
ค่ะดิฉันนางสาวเจนจิราบุญเจือค่ะ
ประวัติความเป็นมาของคนในตำบลหนองบ่อนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ชาวตำบลหนองบ่อนี้นะคะ จะมีการดำรงชีวิตอย่างชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งชุมชนนี้จะนิยมใส่เสื้อดำไหมเป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านค่ะ
ค่ะต่อไปก็ไปพบกับการเอ่อขั้นตอนการทำเสื้อดำไหมนะคะ เขาเสียบเนาะ ไปหายายค่ะ
นั่นเองยามัน ยามัน
สวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย ค่ะคุณแม่ ทำงานนะคะ อ่า คุณยายคะต่อไปนี้หนูจะเป็นอ่าหนูจะถามนะคะอ่าเป็นหยังคนในตำบลหนองบ่อของเราอ่า คือนิยมใส่เสื้อดำไหมคะคุณยาย
แต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นก็พานุ่งฮอดทุ่งเฮ็ดนา
อ๋อค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่น
มันเป็นมาแต่บรรพบุรุษ
ค่ะ
เออ
เพิ่นพาเฮ็ดมาเรา
มันบ่มีอัน
ลูกหลานเกิดมาก็
เงินซื้อเสื้อผ้านั่นนะแต่กี้เจ้าพ่อละ
ค่ะ
สืบทอดกันไว้
แม่
อืมก็เลยนิยมใส่มาจนถึง
เพิ่นก็เลย
แม่น
ปัจจุบันนี้เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะอ่าวิธีการทำเสื้อดำไหมนี่มีมีขั้นตอนอิหยังแหน่คะ
จะเฮาเอาไปท่องสิแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาเอาไปตัด
เราก็ นี่ล่ะเราก็กวักแล้วเราก็ไปสาวเป็นเครือตั่ว
แตะกี้ แตะกี้พ่อแม่เพิ่นบ่เคยมีจักรหยิบหยิบมือคือคือแม่หยิบนี่เพิ่นสิคือแบบนี้
อ๋อ อันนี้เย็บมือเนาะค่ะ
จ้าหยิบมือ
ค่ะ อันนี้เป็นการเอ่อ
เอาไปเย็บเป็นโตเสื้อ
เราก็สิเอาอั่น ขบวนเริ่มต้นพู้นตั่ว
ค่ะ
มันจั่งสิเป็นโครงการ
เอาบุญเริ่มต้น
เราก็กวักจั่งซี้ล่ะกวักคือเพิ่นนี่กวักแล้ว
ค่ะเอ่อ ค่ะกวักไหมค่ะ
กวักแล้วบัดนี้เราก็ไปสาว สาวเป็นเครือ เปียใส่เปียน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เอาเอาออกจากเปียมาเราก็มาต่อใส่ฟันหวีต่อใส่ตะกอ
อันต่อคือตัว
อ๋อค่ะ
ตัวว่างอยู่หุ่นบ่ทันได้ตั้งหุ่นต่อมัน
บัดนี้เราก็จั่งทอบัดนี้ทอก็ออกเป็นสี
อ๋อ สีขาวสีขาว
สีนี่ล่ะ
เอ่อ เป็นลายนั้นลายนี้เนาะค่ะ
ก็เป็นลายลูกแก้ว
ค่ะ
มันเป็นหาตะกอ
ไอ้ลูกแก้วคือแม่คือยายนุ่งนี่
ค่ะ
เอาไปคือปอกเปีย
บัดนี้
ค่ะ
เราทอเสร็จแล้วเราก็ไปตัดเกลือมาล่ะตัดแล้วเราก็เอาเกลือมาตำใส่
ค่ะ ค่ะอ่าเดี๋ยวคุณยาย <laughs> สาธิตให้หนูเบิ่งการทอหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ
ยายไปขึ้นที่ล่ะ ยายไปขึ้นท้องไป
เดี๋ยวถ่ายเอาเขา
เขา ยายถึงหุ่น
เขาเรียกไปมองใดเนาะ
โอ้ยยังไงเอ้ย ใส่อักไหมคน
อ่าต่อไปก็จะเป็นการทอผ้าไหมนะคะ
น่ะก็เป็นดอกแบบนั้นล่ะจะเอามาตัดเป็นเสีย
เดี๋ยวเอาเรื่องยายเบิ่งใหม่ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไทยข้างใน
ไล่หาคนตอนที่เขาที่แรกแต่มันก็บ่ถือ ลุงแม่สิเอานี่ออกเอา เราเฮ็ดไว้เอา
อ๋ออันนี้เป็นลายลูกแก้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เราเราต้องเบิ่งลายก่อนแม่นบ่คะ
อ๋อนี่
ค่ะ
ไล่ก่อนมัน
ไปสวยสวย
ขอขอเอาเอาให้เพิ่นเอาออกได้บ่อันนั้น
ละเอียด เอาแม่สิเอามันไปกันนะ
เพิ่นกัดไว้ อันนี้เอิ้นหยังนี่บ่พ่อย
เอากันช่วยตั้งอยู่ใช่ไหมไง
เอาไปเอารอดอนี่เอาไปไว้ไป
หือ กันช่วยตั้งเพิ่นอยู่ซ้ายมันบ่แม่น
นี่เด้นี่เด้ แม่ตันนี่บอก
บ่
ค่ะเดี๋ยวทดลองเบิ่งกันเลยค่ะบ่ต้องอันนี้ก็ได้
บ่บ่ เอาอันนั้นมา ทำไมขอรอ เอาตัวต้องช่วยเป่าก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะเอามาค่อยเดี๋ยวมา
เอาสอดไปเป้าลูก
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทอแล้วนะคะ
อืม
อ่าอันนี้เรียกอะไร
มันสวย
อันนี้เขาจะเอิ้นหยังคะ
กะสวย
กะสวยนะคะ อันนี้คือกะสวยนะคะ เราจะสอดเข้าไปแล้วก็ ดึงทอค่ะ ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะได้เอ่อลาย ลายดอกแก้วขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ
ลายลูกแก้ว
ค่ะลายลูกแก้วค่ะ
เออเขาเสียบบ่ถือกับบ่เป็นดอก
เวเวลาเราสิตำข้าวนี่ค่ะเราต้องเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอกันอยู่บ่คะ
แม่นเฮา
ค่ะ
ลายมันจั่งสิออกมางามแม่นบ่คะ
ก็ดึงออก
ค่ะเราต้องดึงน้ำค่ะ
แม่น
จั่งใดต่อค่ะ แล้วแล้ว มันสมมุติว่าเราทอแล้วแล้วเราจะ เอ่อ
นำไปตัดหรือเอาไปซุบก่อนคะยาย
นำไปตัดเลยบ่คะ หรือว่าเราไปชุบ
นำไปตัดก่อน
เอ่อย้อม ย้อมสีเลย
นำไปตัดเป็นตัวเสียจั่งเอามาสุก
อ๋อค่ะ
จั่งเอามาสุกมะเกลือ
ค่ะ
ประมาณห้าวันถ้ามะเกลือดำดีก็ประมาณห้าวัน
ค่ะ
แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำร้อนลวก
ค่ะ
แล้วก็หาเคียงอบ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราบ่อยากได้เป็นสีบักเกลือสีดำไหมเรานี่เราเอาสีอื่นได้อยู่แม่นบ่
น้องใส่เดียว ก็ใส่ให้มันถือนะ
ได้
คะ
ได้ทุกสี
อ๋อค่ะ
เจ๊ก้อยหันมาทางนี้บัด
เรามักสีแดงเราก็ย้อมแดงเรามักสีชมพูเราก็ย้อมสีชมพู
อ๋อค่ะ
ค่ะเราตำแล้วแล้วเราก็มาเป็นเราก็จะได้เสื้อแบบนี้เนาะ
แม่น
ค่ะนี่นะคะ ผลงานของ ชุมชนของตำบลหนองบ่อเรานะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเสื้อแบบนี้นะคะ
เห็นเห็นพ่อนั่งอยู่
เราจะได้เห็นได้ว่า มันจะมีความประณีตของลาย
อันนี้ทำอ่าทำเองกับมือนะคะ
เรา ค่ะ
เออเย็บกับมือ
ใช้มือเย็บไม่ใช่จักรนะคะ
ขอบคุณนะ ค่ะ ก็จะเป็น อ่าตัวเท่านี้นะคะ อ่ะค่ะโครงงานอ่าของพวกเราก็จบการ สัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บันทึก